ดีครับใครกำลังมองหาบรามันลูกผสมนะครับใครกำลังมองหาบรามันลูกผสมวัวสาวนะครับวัวตัวนี้อายุประมาณ 20-22 เดือนนะครับ 20-22 เดือนสูงอยู่ประมาณ1.40 เมตรนะครับสูงอยู่ประมาณ1.40 เมตรโบ๊ทครบเครื่องนะครับโบ๊ทครบเครื่องวัวแม่นี้ผสมไปแล้วนะครับผสมเทียมพ่อ CY 096 นะครับพ่อ CY 096 นะครับผสมเมื่อวันที่ 11 เดือน 3 63 นะครับ 11 เดือน 3 63 ผ่านรอบเรียบร้อยนะครับผ่านรอบเรียบร้อยนะครับนี่ครับเป็นวัวเทาเป็นวัวโบ๊ทนะครับ เป็นวัวเทาเป็นวัวโบ๊ทเป็นวัวสาวนะครับผสมพ่อ CY 096 นะครับโบ๊ทครบเครื่องนะครับโบ๊ทครบเครื่อง นี่ครับไปลุ้นลูกเอานะครับราคา 38,500 บาทพร้อมส่งนะครับราคา 38,500 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ครับดูลำเนื้อลำตัวนะครับ ตีแบรนด์ว่า GR เดี๋ยว GR 69นะครับ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าเออใช่ครับ GR 69นะครับ 38,500 บาทพร้อมส่งนะครับ 38,500 บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมุดลูกไหลนะครับนี่ครับ วัวสาวผสมไปแล้วนะครับขายในราคาวัวสาวผสมนะครับ 38,500 บาทพร้อมส่งนะครับ